สวัสดีครับผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมทางเลขเด็ดหวยดัง เลขเด็ดหวยดัง Channel นะครับ ผ่านช่องทางของ YouTube นะครับ กับแอดเจนะครับ วันนี้ก็จะมาเจอกับพี่น้องนะครับ ผู้ที่สนใจในบรรดาตัวเลขตัวเบอร์นะครับ ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ วันนี้ก็จะได้มาเป็นข้อมูลส่วนของล่างนะครับ ที่ไม่น่าลงทุน ส่วนของเลขล่างที่ไม่น่าลงทุน แอดนำเสนอมาแล้วจะเป็นสองงวดแล้วแหละนะครับ ก็ผ่านในส่วนของจับคู่นะ รอบที่แล้วทะลึ่งตึงตังเอาตัวเลขไปลง <laughs> 365 มา 36 อีดี แอดก็นึกว่า 3 จะเป็นอยู่บนนะครับ ปากไปใส่บนมันลงล่างซะนะครับ 7 กับ 8 ไปบน สนุกสนานกันไปครับรอบที่แล้ว รอบนี้ก็เลยเอาเฉพาะตัวที่เขาเรียกอะไร ตัวตรงๆ ฮะ สองตัวล่าง น่าประมาณสี่เจ้าสี่สำนักนะครับ ราวๆ 35 ถึง 40 ชุดนะครับ แบบตรงๆ นะพี่น้อง แบบตรงๆ นะ ไม่ไปกลับนะครับ ช่องนี้อาจจะไม่มีโฆษณาอะไรกันมากมายนะครับ เราก็เอาน้ำๆ เนื้อๆ เลยนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย 11 แล้วนะฮะ 11 แล้ว 11 12 13 14 15 อ่ะ คงจะได้สรุปนะ เข้าหมวดสรุป แล้วก็วันนี้ก็จะมีอีก ต่อจากคลิปนี้ก็จะเป็นล็อกนะครับ ล็อกสองตัวล่างนะครับ เลขล็อกล่างนะ บอกง่ายๆ เลขล็อกล่าง สิล็อกตัวใดแน่นะครับ สิมีตัวใดปรากฏในการล็อกเลขแน่นะครับ หลายๆ งวดเราก็ผ่านมาได้นะครับ หลายๆ งวดเราก็ผ่านมาได้ รอบที่แล้วอาจจะไม่ประสานงากันเท่าไหร่นะครับ ประสานงานกันไม่ลงตัวนิดนึงนะครับ เกิดความผิดพลาดอะไรบางอย่างทางเทคนิคนะครับ ของอาจารย์ตาสาเข้าครับ แอดดังมือซ้ายหลุด ก็เลยชวดโอกาสในการที่จะจับคู่ในล็อกไปนะครับ รอบนี้น่าจะไปด้วยกันได้สบายๆ นะ ภาวนาอย่างนั้นก็ต่อจากคลิปนี้ก็จะเป็นล็อกสองตัวล่างนะครับ แต่เอาเลขที่ไม่น่าลงทุนมาก่อนนะครับ เลขที่ไม่น่าลงทุนมาก่อน มาเล่าสู่กันฟังก่อน อันนี้บ่แม่นให้เอาไปซื้อนะครับ <laughs> อ้าว บ่แม่นว่าเขียนให้เนี่ยเอาไปซื้อ บ่แม่นเด้ บ่แม่นเด้ครับ เอาไปเบิ่งว่ามันมีอยู่ในนี่ ควรจะตั้งข้อสังเกตว่าจั่งใดกับมันนะครับ ชุดที่ 1 ของทางช่องนะครับ นี่คือเลขที่ไม่น่าลงทุนล่าง คือบางคนก็เอิ้นเลขดับมาแหละนะครับ แอดเอิ้นให้มันสุภาพจักหน่อย <laughs> ว่ามันเลขตายเลขดับ แต่เลขที่ เพราะการลงทุนแต่ละอย่างเฮามีความเสี่ยงครับ เฮาเงินไผเงินมันเด้อพี่น้อง 49 52 65 78 1 81 94 07 01 23 63 นะครับ ในชุดแรกของทางช่องนี้ก็ผ่าน ค่อนข้างจะหลุดยากนะ บ่มากคือบ่มากนะครับ ของเซตแรกเนี่ยนะครับ แอดไดไม่ไซนี่ก็เดินดี ส่วนมากจะเอาแต่คัดเฉพาะข้อมูลที่ไว้ใจได้จริง เพราะว่าเลขเหล่านี้มันเป็นเลขอันตรายนะครับ มันเป็นเลขอันตรายนะครับ ดับก็บ่แม่น ไอ้เด่นก็บ่แม่นสิอันตรายเลยพี่น้อง มันเด่นบ่ออกนี่คืออันตรายกันเลย 36 45 4 54 45 นะครับ 63 72 27 1881 0990 นี่คือแอดไดเมไซ10 ตัวที่ไม่น่าลงทุนนะครับ แบบตรงๆเลยนะ ต่อไปของเม็ดแอดกุ้งนะ แอดกุ้งนี่ก็จะเป็น 09 16 39 8 89 45 35 08 52 แล้วก็ 78 มีไหม ไม่มี มีเนี่ยสามเจ้าแล้วนะครับ สามเจ้าแล้ว แอดทำไมไปทีละแผ่นทีละเจ้า เพราะว่าจะไม่ได้เวลาอธิบายมันจะได้เข้าใจง่ายนะครับ เวลาจะอธิบายมันเข้าใจง่าย อาจจะตัวเลขเดี๋ยวแอดจะยกให้ดูเต็มๆนะครับ ดูเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตบรรยายไปก่อนนะครับ <laughs> ขออนุญาตบรรยายไปก่อนนะครับ เลขที่ไม่น่าลงทุนล่างนะครับ แบบตรงๆนะครับ แบบไม่ใช่ว่าไปกลับนะ แบบตรงๆ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะครับ นาคิโนนี่มี 10 ชุดเหมือนกันนะครับ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้มีตั้ง 70-80 ชุดคนละครับถ้าเอาชุดใหญ่นะ จริงๆชุดใหญ่เองก็ไว้ใจได้แทบทุกงวดนะพี่น้อง อาจจะมีบางงวดที่มันลอยลอยมากก็มี แต่ว่าชุดใหญ่นี่ประมาณ70ถึง80เลยนะ70ถึง80ชุดเลยเด้อันนั้นชุดเต็มชุดใหญ่เลย ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย ไม่เอาชุดเล็กมานะ เอาชุดที่ว่า หายใจแบบสบายใจสุดแน่นะหายใจมันคล่องนิดหน่อยนะของนาคิโนนี่ก็ค่อนข้างจะไว้ใจได้นะครับ 07 16 61 52 25 34 43 7 70เนี่ย7007 ตัวนี้นะครับ 8998 นี่ก็คือเลขที่ไม่น่าลงทุนล่างเลยครับ ถ้าใครมีจำนวนเลขที่ติดอยู่ในบรรดากลุ่มนี้นะครับ ก็ให้พินิจพิเคราะห์นะครับ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง <laughs> ก่อนที่จะลงทุนนะครับเขียนพ่วงท้ายไว้ว่า เพื่อลดต้นทุนนะครับล่างนะเพื่อลดต้นทุนล่างอ่ะเอามาใกล้ๆจะได้แคปกันง่ายๆนะครับแคปกันง่ายๆตัวเบลเลยตัวเบลเลอร์บลาเลยนะครับตัวเบลเลอร์บลาเลย นะ นี่คือจะเว้าว่าเลขดับก็บ่ผิด จะเว้าเลขบ่ลงทุนก็บ่ผิดนะ โอเคนะ น่าจะชัดกันพอสมควรนะครับ ตั้งข้อสังเกตนิดนึง ตั้งข้อสังเกตนิดนึงกับเลขดับ หรือเลขไม่น่าลงทุนล่างนะครับ บางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบนะ แต่ใช้หมดทุกรูปแบบนะครับ 70 เนี่ย 70 07 ที่มันชนกันเนี่ย อะไรบ้างชนกันเนี่ย 70 07 16 166 61 ชนกับใครเนี่ย นี่อย่างเงี้ยนะครับ ให้เราไปดูความหนาแน่นของการชน <laughs> เขาเรียกว่าย้ำเติมในส่วนที่ไม่น่าจะมาอย่าง 90 09 เนี่ยนะครับ อย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะยากเลยแหละที่จะมานะครับ มันไม่ใช่ไม่มาบ่ได้เลยพี่น้อง บ่มาบ่ได้ มันมาได้แต่มันมายากนะครับ มันมาได้แต่มันมายาก แอดก็เลยตั้งว่ามันบ่น่าลงทุน ลดต้นทุนล่างซะนะครับ ส่วนมากแอดจะไม่ใช้เลย ถ้ามันในส่วนตัวเด้อ ถ้ามันตรงกับบรรดากลุ่มเนี่ย ในส่วนตัวจะไม่ใช้เลยนะครับ จะไม่เอาไปลงทุนเลย บอกง่ายๆนะครับ พูดง่ายๆคือบ่เอาลง เพราะมันเสียเงินซื่อๆนะครับ มันเปลืองเงินเฉยๆนะครับ เปลืองต้นทุน เราเอาไปทางอื่นดีกว่านะครับ อย่างเงี้ย 78 87 อย่างเงี้ย มันซ้ำๆอย่างเงี้ย ระวังนะ มันมีโอกาสซ้ำกันได้นะครับ ในสี่ชุดนี้ เพราะว่าต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างเจ้าที่เขานำเสนอกันมานะครับ ก็เอาไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์ในการคัดสรรเลขนะครับ เลข นอกเหนือจากแต้มแล้วก็จะมีเลขที่ไม่น่าลงทุนนี่แหละนะครับ แต้มนี้ก็ลดไปได้เยอะนะ แต้มนี้ก็ลดไปได้ โอ้ ลดไปได้โขเลยแหละนะ เอามาบวกตัวนี้ด้วย เราจะมีเลขที่ใช้งานไม่กี่ตัวนะครับพี่น้อง ไม่กี่ตัวจริงๆ บางคนนี่ โอ้ย เอามายังเลขดับ เลขบ่น่าลงทุน บ่มีในกองสลากดอก พูดยังไงก็พูดได้ แล้วแต่ท่านจะชอบ แอดก็ไม่ได้ว่านะ หลายคนก็ว่านะครับ แล้วแต่คนจะชอบ ชอบไผชอบมัน มักไผมักมันนะครับ คนมักก็มี คนไม่มักก็มีนะครับ ส่วนมากคนจะมักแต่ตัวมันออก <laughs> ส่วนมากคนจะมักแต่ตัวมันออกนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันต่อในคลิปต่อไปก็คือ ล็อกสองตัวล่างนะ อันนี้ตัวมันออกนะ เนี่ย ตัวมันออกครับ <laughs> อันนี้ตัวมันไม่ออกยาก ไม่ใช่ไม่ออกได้ แต่ออกยาก โอเค เจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ